สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปส่องคนรักเก่าของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน 2564 คือเดือนนี้นะคะ ไพ่พวกนี้มันเป็นพลังงานรวม มินไม่อยากให้คุณเอาไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ มันอาจจะตรงบางคนหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ หรือตรงในแง่ในมุมบางส่วนนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะมาดูกันส่องได้คือคนที่จบกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วนะคะ หรือรักๆเลิกๆไม่รู้จะเอายังไง แปลว่าส่องได้ว่าเขาทำอะไรเขาเป็นยังไงนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกเลยชาวคนเกิดวันพฤหัส ตอนนี้คุณบอกว่า <laughs> คุณอยู่แบบสวยๆรวยๆหล่อๆโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานของตัวเองดีกว่า คุณบอกยังไงคุณก็อยู่ได้แล้วด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นถ้าไม่อะไรชัดเจนกับฉันฉันก็จะอยู่กับตัวเองเห็นไหมคะหนึ่งดาบโยกกับจติคุณตัดสินใจว่า คือตัดสินใจว่าถ้าไม่ชัดเจนคุณไม่เอาดีกว่าเหนื่อยแล้วพอแล้วหรืออะไรบางอย่างที่คุณบอก โฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองไปดีกว่านะคะ การเงินคุณจะดีด้วยนะ คนวันพฤหัส มีโชคด้วยนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา1เหรียญกับ The Sun นะคะ The World พวกนี้คือไพ่โชค นะคะ และ7ถ้วยคือถามว่าคุณมีคนมาให้เลือกเยอะไหมมีนะคะ ตอนนี้เข้ามาเยอะมากเลย แต่คุณไม่เอาใครนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึก คือที่ผ่านมามันอาจจะรู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็งมันเต็มที่แล้วอะไรก็ได้นะเพราะคุณจบบางอย่างที่คุณบอกว่า คุณอยากให้ตัวเองมีความสุขมากกว่า ที่จะมากังวลเรื่องใดมาเป็นตัวเลือกของใคร หรือเขาจะเลือกเราไหมหรืออะไรอย่างนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า Strength เห็นไหมคะคุณเดินหน้าอยู่กับตัวเอง มีคนใหม่ๆเข้ามาเยอะหลายคุณเลือกแต่คุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเองรักตัวเองมากกว่าว่างก็คุย ไม่ว่างก็ทำงานหาเงินอยู่กับตัวเองดีกว่าเติมเต็มให้กับตัวเองที่ผ่านมานะ Judgment คุณอาจจะตื่นรู้ประกาศรู้รับรู้แล้วว่า ใช่ก็กลับมาถ้าไม่ใช่ก็จบไป ถ้าคู่กันแล้วนะคะ ไม่แคล้วกันหรอกถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยไปอะไรประมาณนั้น เพราะคุณอยู่ได้ในสถานะปัจจุบันเนาะส่วนการงานนะคะ มินเห็นว่าคุณจะมี การเงินการงานคุณดีนะคะ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายอะไรพวกนี้หรือออนไลน์ หรือทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้การเงินคุณจะดีขึ้นไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ Strength คุณก็ยังเหนื่อยอยู่กับงานกับอะไรแต่ว่าเอาอยู่ ส่วนความรักบางคนยังไปไปมามาอยู่นะคะ แต่ว่าเหมือนคุณตัดสินใจที่จะอยากเป็นไพ่ตัวตนของคุณนะคะ คุณอยากที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าตอนนี้ มาดูฝั่งเขาเหมือนกัน ฝั่งเขาก็ไปคุยกับคนใหม่นะคะ แต่ว่าตัวเขานี่แหละค่ะที่จะเป็น The Fool กับ Magician เห็นไหมคะ ตัวเขายังไม่ได้ฟิกกับใครเลย ยังไม่ได้อยากจะลงเอยกับใคร เขาก็ยังไปเรื่อยๆของเขาเนาะ The Fool นะคะ ไปเรื่อยๆ ค้นหาตัวตนไปเรื่อยๆ ว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบใครหรือเราอยากจะคุยนะ แต่เราคงจะไม่ไป อยากมีความรักตอนนี้ก็ได้ หรือตัวเขาถ้าเกิดห่างคุณไปเลิกคุณไปบางทีเขายังอยากอยู่กับตัวเอง คิดอะไรกับตัวเองอยู่ก็ได้นะคะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเหมือนกันไพ่พวกนี้เขาเป็นคนฉลาดนะคะ Magician เป็นคนที่ มีปฏิภาณไหวพริบพูดเก่ง แต่ตัวเขายังอยากที่จะรักอิสระก็ได้ อันนี้นะเขาอาจจะยังไม่มีใคร หรือมีคนอื่นคุยแต่ว่ายังไม่ fix กับใคร มาดูพลังงานอดีตกันเลยเป็นยังไงบ้างคนวันพฤหัสค่ะ The Devil คุณอาจบอกธาตุกันนะคะ คุณอาจจะคุยกับมังกรลัคนามังกรจติกนะคะ ตุลลัคนาตุลหนึ่งดาบ ธาตุลมตุลกุมเมถุนหนึ่งเหรียญธาตุดินกันผสมมังกร Strength นะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์ที่จริงมินว่าคุณคุยกับใครก็ได้นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไพ่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ที่ผ่านมา The Devil คุณอาจจะพันธนาการกับใครสักคนที่เขาอาจจะ มีความเป็น สมมติคุณอาจจะมีแรงดึงดูดเข้าหากันและอาจจะเรื่องผลประโยชน์หรือทางร่างกายเนาะ18 บวก นะคะ หรือว่า คุณไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้ว ถ้าเขาไม่ได้มีเจ้าของแปลว่าเขาไม่ได้มีคนคนเดียวแล้วกันเขามีตัวเลือกเยอะมากมาย เจ้าชู้อะไรประมาณนั้นนะคะ เสน่ห์แรง ขอดูนะคะ ที่ผ่านมาอ๋อเจ็ดดาบ คุณเจอกับความรักที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจเนาะแอบเหลแอบมองใครมาค่ะแอบคุยกับคนอื่น ควีนดาบธาตุลมตุลกุมเมถุนนะ คุณจะพยายามอะไรบางอย่างเพื่อจะตัดอะไรบางอย่างออกไปก็ได้นะคะ หรือ คุณพยายามใจแข็งไม่อยากคุยละ บทจะมีทิฐิก็มีทิฐิบทที่จะอีโก้ก็อีโก้ แต่บทจะพูดคุณก็พูดตรงเกินไปนะคะไพ่ที่ผ่านมา The Tower คุณไปโป๊ะแตกอะไรที่ผ่านมาคะคุณไปจบอะไรกับใครมากระทันหันหรือเปล่า หรือไปรับรู้ว่าเขามีแฟนแล้วมีเจ้าของแล้ว หรือไปรับรู้ว่าเขาทำอะไรลับหลังเราคุณก็ตัดจบไม่เอา ไพ่พวกนี้นะคะเพราะว่าคุณเหนื่อย สี่ถ้วย สถานการณ์เห็นไหมคะเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อเรารักเขามากกว่าเขารักเรา หรือคนที่ เขาชอบเราเราก็ไม่ชอบ แต่สถานการณ์มันนี้มินว่าคุณเบื่อ คุณเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งที่ผ่านมามันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดคุณหวัง ความสัมพันธ์มันก็ เหมือนThe Fool นะคะไพ่เหมือนกันเลยกับตัวเนี้ย เหมือนเขาไปเรื่อยๆ เอื่อยๆนะคะ ความรักหรือคุณเจอกับคนที่เจ้าชู้ก็ได้ คนที่ไม่ฟิกกับเรา คนที่ คุยด้วยนะ คะ แต่ไม่พัฒนาฉันอยากจะไปเรื่อยๆของฉัน เพราะว่าฉันเป็นสายเหมือน The Fool ค่ะ ว่างก็คุยไม่ว่างก็คือไปเรื่อยๆอะตามบท Devil กับ The Fool นะคะ สามดาบกระโดดออกมานะคะเป็นรักสามเศร้านะคะวิบากกรรมเรื่องรักสามเศร้า High Priestess โอ้โห ชาวพฤหัสนะคะ ที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้าง คุณเจอความรักที่คนเจ้าชู้ คนที่นอกใจ คนที่มีเจ้าของมีแฟนแล้ว หรือถ้าคุณเป็นตัวจริงแปลว่าเขามีคนอื่นนะคะ คุณเลยรู้สึกเบื่อเซ็งเพราะว่า The Hangman เนาะ มันไปต่อไม่ได้ มันกลับไม่ถึงนะคะ รู้ทั้งรู้แต่บางคนเขาไม่ เขาไม่เคลียร์อะไรให้เรานะคะเขารู้นะแต่เขาไม่ทำอะไรเห็นไหมคะ The Hangman อย่างเงี้ย คุณก็เลยอยากปลดปล่อยคุณบอกว่าคุณหลุดห่วงเวรห่วงกรรมแล้วนะถ้าตรงนี้ออกมานะคะถ้าบางคนหลุด คุณเจออะไรมาเยอะเลยเนาะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องรักตัวเองคุณก็ต้องอยู่กับตัวเองให้ได้คุณตัดสินใจแล้วว่าถ้าเป็นแบบนี้คุณไม่เอาดีกว่านะคะชาววันพฤหัสคิดอย่างนั้นนะคะ ขอดูว่า คนที่รักๆเลิกๆหรือคนที่เลิกคุณไปแล้วเขาคิดยังไงคุณบ้างนะคะ วันพฤหัสนะคะคลิปนี้คือคลิปส่องคนรักเก่านะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่ชอบคนเก่าก็ <laughs> ผ่านไปนะคะแต่ถ้าอยากมาส่องเล่นๆว่าเขาเป็นยังไงบ้างก็ดูได้นะคะเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง The Empress ใบเดียวกันเลยค่ะกับใบนี้เนาะ นะคะ เขาคิดว่าหนึ่งนะคะคุณเป็นคนที่ take care ดูแลดีคุณอาจจะอายุต่างกันก็ได้นะคะเขามากกว่าคุณหรือคุณมากกว่าเขาคิดว่าคุณเป็น Empress คนที่มีแต่ให้ใจให้เวลาให้คุณค่าให้อะไรหลายๆอย่างนะคะ คุณเป็น The Sun คุณเป็นคนที่โปรไฟล์ดีก็ได้หน้าตาดีมีชื่อเสียงหรือคนที่คุณเจอเขาอาจจะเป็นคนโปรไฟล์ดีนะคะหน้าตาดีมีชื่อเสียง ในวงสังคมนะคะเป็นดาวโดดเด่นพวกนี้จะให้เกี่ยวกับการมีชื่อเสียงเป็นดาวโดดเด่นทางมหาลัยนะคะทางโลกออนไลน์หรือเป็นคนที่สังคมนะคะให้การยอมรับก็ได้เนาะเขาคิดยังไงคุณอีกคะ เขาคิดว่าห้าไม้เท้านะคะความรู้สึกนี้มันรู้สึกขัดแย้งอะไรกันทัศนคติไม่ตรงกันคนนึงอยากได้แบบนึงอีกคนอยากได้แบบนึง หนึ่งดาบนะคะ เขาว่าเขาอยากได้ความจริงอยากได้ความชัดเจนจากคุณหรือ คุณอยากได้ความชัดเจนอะไรจากเขาก็ได้นะคะแต่เขาให้ไม่ได้ก็ได้นะคะเขาบอกว่าเหนื่อย <laughs> โอ้โหคุณทำเขาหรือเปล่าไปสลับกันเอาเองนะคะเขาบอกรักกันแล้วเหนื่อยรักกันแล้วรู้สึกเจ็บปวดหรือเขาทำให้คุณเจ็บปวดก็ได้นะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา8ถ้วยน่ะ มันไม่เติมเต็มนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ ไพ่ร่วงแป๊บนึงนะคะ มันไม่เติมเต็มในความรักความสัมพันธ์มีคนที่รู้สึก ด้อยค่ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกตัวเล็กอะเวลาคบกับคุณก็ได้หรือ การเงินการทองเขาไม่มีหรือเปล่านะคะที่เขาห่างคุณไปนะคะคุณใครตรงกับใครบ้าง <laughs> หรือเขาบอกว่าเหงาเศร้ามีความรักเหมือนไม่มีมันรู้สึกถอดใจน้อยเนื้อต่ำใจเราอาจจะอยู่ไกลกันหรือถ้าใกล้ก็แปลว่าใจห่าง มันมีการเดินหันหลังให้จากกันไปนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา The Tower มันเป็นการจบอะไรบางอย่างกระทันหันเป็นการ ไปรับรู้อะไรบางอย่างนะคะไพ่พวกนี้ Judgment ตอนนี้เหมือนเขาตื่นรู้อะไรบางอย่างนะมีสติรับรู้แล้วว่าคุณนี่แหละคือคนที่ให้เขาทุกอย่างให้เงินให้เวลาให้อะไรดีๆกับเขามากมายเหมือนเขารู้แล้วว่าไม่มีคุณมันเหงาอ่ะแต่ตอนนี้เขาก็ทำตัวอิสระเสรีอยู่นะคะเขาเหมือนเขายังไม่มีใครนะคะเนี่ยเขายังถือคุณไว้อยู่ในมือเลยคิงถือถ้วยนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คิงถือไม้เท้านะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาดูใต้สำรับ The Sun เหมือนตรงกันเลยค่ะตัวนี้เนาะไพ่ของคุณนะคะ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคนที่ให้ความสุขเป็นคนที่ มีชื่อเสียงเป็นดาวโดดเด่นก็ได้เขาอาจจะตัวเล็กตัวลีบเขาเลย คบกับคุณแล้วเหนื่อยหรือเปล่าเลยจากคุณไปหันหลังให้หรือเขาคิดว่าที่ผ่านมาเขาทำคุณเจ็บไหมหรือใครทำใครเจ็บคุณไปสลับกันเอาเองนะคะ ใครทำใครเจ็บแต่ที่แน่ๆคือเขารู้สึกแล้วว่าเขาตื่นรู้เขารับรู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ นั่นแหละค่ะเป็นดาวโดดเด่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่เขายังอยากมีคุณไว้นะ ตอนที่เสียเราไปก็ได้นะคะ ขอดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะวันพฤหัส ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง Judgment นะคะ The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎคนต่างชาติคนแดนไกลคนต่างอายุต่างศาสนานะคะThe Magician Emperor Queen ถือถ้วย Strength นะคะสิงห์ลัคนาสิงห์ แปดไม้เท้า King ถือถ้วยนะคะ Queen ถือไม้เท้า หนึ่งถ้วยนะคะ King ถือเหรียญนะคะบางคนมีทิฐิบางคนมีอีโก้บางคนเธอไม่ง้อฉันฉันก็ไม่ง้อเธอโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตาม แต่ว่ามินพูดนิดนึงนะคะ สำหรับบางคนจะมีการวนกลับมาเห็นไหมคะ เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่คือคนที่ take care ดูแลดีนะคะดูให้ดีๆนะคะ ความรักคือไม่ใช่เราเป็นผู้ให้อยู่ฝ่ายเดียวไม่ใช่เขารักเราเพราะเราให้เขาให้เงินให้เวลาให้คุณค่าถ้าใครยังอ่านไม่ออกว่าให้คืออะไรคะหนูไม่ได้ให้สมมติว่า ขอโทษไปก่อนกินข้าวหรือยังคิดถึงนะยอมทุกอย่างนี่คือให้ทุกอย่างละให้ก่อนให้ใจอีกคนนึงไม่ค่อยง้อไม่ค่อยสนใจทำแต่ตามใจตัวเองนะคะ เขาอาจจะคิดถึงเราแบบนั้นก็ได้แต่ว่าอยากบอกว่าความรักคือการ balance เราจะมีความรักทำไมถ้าเราไม่เกื้อกูลกันนะคะมีความรักเพื่อ มาปรับทุกข์ปรับสุขนะคะร่วมทุกข์ร่วมสุขคุยกันได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันไม่ใช่คนนึงให้คนนึงรับอยู่ฝ่ายเดียวความรักคือความเข้าใจ ถ้าไม่ถึงว่ามือที่3นะคะไม่เกี่ยวนะถ้ามือที่3เราก็ต้องรู้แล้วว่าถ้าเขามีเจ้าของเราก็ต้องรักตัวเองอยู่กับตัวเอง นะคะเวรกรรมมันมีจริงเนาะแต่ถ้าเป็นเรื่องความรักที่เขาแอบทำอะไรลับหลังเราหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเขาไปไปมามาก็ปล่อยให้เขาไปก่อนค่ะปล่อยให้เขาไปเรียนรู้ตัวเองว่าเขาต้องการอะไรเราก็กลับมารักตัวของเราเองเหมือนคุณที่ทำแล้วค่ะแต่ว่าสำหรับบางคนนะคะจะมีการ ได้ติดต่อสื่อสารได้วนกลับมาเพื่อเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติเป็นคนแดนไกลเป็นคนต่างอายุนะคะที่ย้อนกลับมา นะคะ เห็นไหม Judgment คนบางคนที่คุณนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาย้อนกลับมา แต่ว่าความสัมพันธ์มันยังเหนื่อยอยู่นะ ต้องปรับต้องจูนเข้าหากันนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา แต่ว่าเขามีวาทศิลป์มีอะไรที่เขาเป็นคนฉลาดนะแก้ไขได้มีละเคิลนะเนาะ ไพ่พวกนี้หนึ่งถ้วยเป็นการย้อนกลับมาแต่หมอเห็นว่าชาววันพฤหัสจะมีคนใหม่ๆเข้ามาเหมือนกัน ถ้าคุณรอใครเกิน 6 เดือน 1 ปีไปแล้วหมอคงพูดแทนใครไม่ได้บางคนรอคนเก่า 2 ปี 3 ปีเนาะนะอันนี้นะคะ แล้วแต่บุคคลแต่ถ้า เรารอใครไม่กลับมานะคะ ถ้าเราไม่ได้ผิดพลาดอะไร เราคิดว่าเราทำเต็มที่แล้ว เขาอาจจะหมดวิบากกรรมกับเราก็ได้นะคะ เดินหน้าต่อไปคุณยังมีคนมาให้ความรักของคุณ คนคนนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่ มองตาแล้วเข้าใจ มีอะไรที่เข้าใจเรานะคะ เห็นไหม มันเป็นไพ่ของคิงกับควีนถือถ้วยออกมาที่เป็นไพ่ออกมาแนวคู่กันไม่ได้บอกว่าเนื้อคู่นะคะ มันหมายถึงว่าเรามองตาแล้วเข้าใจกันไม่ต้องอธิบายเยอะนะคะ เราจะมีอะไรที่ชอบคล้ายกัน ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะนักพูดนะคะ เป็นหมอดูก็ได้ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ เป็น consult กับใครก็ได้นะคะไพ่พวกนี้เนาะเขาเป็นดาวโดดเด่นก็ได้เป็น นะคะเป็นแอร์เป็นสจวตเป็นสถาปนิกนะคะ เป็นคนต่างชาติก็ได้ เป็นคนเกี่ยวกับการ นะคะ เกี่ยวกับ การเดินทางก็ได้นะ เป็นคนต่างชาติต่างจังหวัดต่างอายุได้ด้วย มีการเริ่มต้นใหม่ไพ่พวกนี้ แต่บางคนอาจจะย้อนกลับมาเพื่อได้เคลียร์ปัญหาทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณ แต่ว่าชาววันพฤหัสจะรักตัวเองมาก คุณจะตื่นรู้ คุณจะรับรู้ คุณจะรู้ว่าความสุขของคุณอยู่ตรงไหน ถ้าใครไม่โอเค คุณก็จะ ปล่อยไปประมาณนั้นเลยนะคะ ที่มินเห็นเนาะ ขออนุญาตเก็บนะคะ ทีนี้หมอขอไพ่แนะนำชาววันพฤหัสดีกว่า ไพ่จะแนะนำคุณยังไงบ้าง ค่ะ สติมานะคะ ปัญญาเกิดเนาะ ชาววันพฤหัสนะคะ คุณจะปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์มากขึ้น นะคะ สร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเองกลับมารักตัวเอง คุณจะตื่นรู้เหมือนคนที่มีสตินะคะ หมออยากจะพูดนิดนึงนะ ไม่ว่าเราจะไปดูดวงกับคนใด เขาแค่เป็นกระจกส่องให้คุณเห็น ไพ่พวกนี้เขาจะออกมาให้เห็นพฤติกรรมของเราว่าเราเป็นคนข้อดีแบบไหนข้อเสียแบบไหน ถ้าคุณเปิดใจรับฟัง คุณก็จะรู้ว่าอ๋อข้อเสียเรามีอย่างนี้จริงๆ ถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรานะคะ มันก็จะดีได้ แต่อยากบอกนิดนึงว่าดูดวงไม่มีใครนะคะ ผมพูดตรงๆ ให้คนรักเก่าเรากลับมา ไม่มีใครทำให้เราดีได้ เขาเพียงแต่มาแจ้งว่าเรามีข้อด้อยข้อเสียแบบไหน แล้วเราเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่ เขาก็จะบอกวิธีว่าเราควรเก็บเงินแบบนั้นแบบนี้ ไปเสริมดวงแบบนั้นแบบนี้ แต่ที่สุดคือพฤติกรรมเรา นะคะ ที่จะต้องแก้ไข ถ้าเราแก้พฤติกรรมเราไม่ได้ มันก็จะเหมือนเดิม ถูกไหมคะ แต่ว่าชาว วันพฤหัสคุณจะมีสติมากขึ้น คุณจะตื่นรู้มากขึ้นนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ 6ถ้วย มีคนบางคนย้อนกลับมานะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา6ถ้วย แต่มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะรับไว้ไหมเห็นไหม9เหรียญออกมาแล้ว มินว่าชาววันพฤหัสนะคะจะรักตัวเองมากขึ้นคุณจะมีสติมากขึ้นถึงแม้ใครจะกลับมาคุณจะบอกว่าถ้าใครกลับมาแล้วมาทำพฤติกรรมเดิมๆไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ คุณก็จะตัดจบไปคุณจะนะคะอยากได้คนที่ชัดเจนคนที่เท่าเทียมกับคุณเป็นจติคนที่มีพฤติกรรมเหมือนเราคนที่มองอะไรเท่าเทียมเป็นผู้ให้ได้รับพอๆกับคุณ คุณจะกลับมาโฟกัสที่ตัวเรานะคะส่วนคนที่ทำพฤติกรรมเหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วแล้วเล่าอะไรก็ตามกลับมาไม่มีใครให้อภัยเราหลายรอบแล้วค่ะเราก็ลองดูเนาะ อะไรประมาณนั้นขอบคุณนะคะวันพฤหัส ดูดวงส่วนตัวนะคะคนพฤหัสคะ นะคะ ID Line อยู่หน้าจอนะคะใต้วิดีโอคลิปนี้ก็มินพิมพ์ ID Line ไว้เหมือนกันนะคะและค่าครูก็พิมพ์ทิ้งไว้อย่างละเอียดนะคะดูดวงส่วนตัวนะคะถ้าช่วงไหนคิวไม่ยาวนะคะมินบอกนิดนึงนะถ้าทักมาแล้วได้ดูเลยคงเป็นไปได้ยากเพราะว่าเมื่อวานเขาโอนจองเขาก็ได้ดูวันนี้ใช่ไหมคะมันก็จะเต็มถ้าวันนี้ก็คงได้ดูพรุ่งนี้นะคะโอนจองได้คิวประมาณวัน2วันนี้ละค่ะคิวไม่ยาวเนาะ นะคะประมาณนั้นนะขอบคุณมากมายนะคะชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ